ได้ถ้ากลางอย่างนี้ได้ไหมดูแล้วสวยไหมป้า
ได้ค่ะค่ะ
ประวัติ แบดมินตันใน ประเทศไทยการเล่นแบดมินตันในประเทศไทยในราวปีพศสองสี่ห้าหก โดยเริ่มเล่นกีฬาแบดมินตันแบบมีตาข่าย โดยมีโดยมี พระยา ภัทรกุลได้สร้างสนามขึ้นที่บ้าน อยู่ที่ขวางทน แล้วนิยมเล่นแพร่หลายออกไปส่วนมากเล่นตามบ้านผู้ดีมีตระกูล ตามวัง และในราชสำนัก การเล่นแบดมินตันในครั้งนั้น นิยมเล่นข้างละสามคน ต่อมาในปีพศสองสี่หกสองสโมสรกลาโหม เป็นผู้จัดการแข่งขันแบดมินตันทั่วไปในครั้งแรก โดยจัดแข่งขันสามประเภทได้แก่ประเภทเดี่ยวประเภทคู่ และประเภทสามคน ปรากฏว่าแบดมินตันในสมัยนั้น เริ่มมาสอนในโรงเรียนราชวิทยาลัย บางขวางนนทบุรี ต่อไปต่อมาในปีคศปศสองสี่เก้าสี่ พระยาจินดารัตน์ได้ก่อตั้งสมาคม แบดมินตันขึ้น มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสโมสรคือสโมสร สมานมิตรสโมสรบางกอกสโมสร นิวบอยและสโมสรยูนิตี้สโมสรสธรรมภักดีสโมสรสิงห์อุดมและสโมสรสิริบำเพ็ญกุล ซึ่งในปัจจุบันในซึ่งในปัจจุบันนี้ เหลือเป็นสโมสรสมาชิกแบดมินตันแห่งประเทศไทยได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกของสภา ของสหพันธ์แบดมินตันนานาชาติด้วย ต่อไป เรื่องอะไรอีก
แล้วก็จะสัมภาษณ์อาจารย์เรื่องเกี่ยวกับว่าการเตรียมความพร้อมก่อนเล่นแบดมินตันนะคะ
การ การเตรียมความพร้อมก่อนเล่นแบดมินตัน
ค่ะ
หนึ่งต้องอบอุ่นร่างกายก่อนต้องมีการวอร์มอัพ อย่างน้อยสัก สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาที ต่อไปเทคนิคการเล่นแบดมินตัน
ค่ะ
การเล่นแบดมินตัน มีการเคลื่อนที่ทั้งหมดหก จุด มีการตีลูกโฟร์แฮนด์ แบ็คแฮนด์การตีลูกหยอด การ ตีลูกดาด การส่งลูกส่งลูกยาวลูกสั้น ส่ง ลูกโด่งส่งลูกพุ่ง ต่อไปการเล่นแบดมินตัน มี ทั้งหมดสามประเภท ประเภทเดี่ยวประเภทคู่ คู่ผสม เกมหนึ่ง มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้ม ลูกแบดมินตันระดับมาตรฐานมีทั้งหมด สิบหก ขน น้ำหนักประมาณ สี่จุดเจ็ดสี่ กรัม ถึง แปดจุดห้าศูนย์ กรัม อะไร
แค่นี้ค่ะแล้วลูกแบดอะ
ลูกแบดเหรอ
มีลักษณะเป็นยังไงคนไทย
ขนไข่ก็มีทั้งหมด สิบหก ขน มีทั้งพลาสติกทั้งแบบแบบขนไข่
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
อ้าวสวัสดี